สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับคุณผู้ชมอยู่ผมอีกครั้งสมาร์ทคุงนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมก็เราเนี่ยนะครับผมจะมาทำการทำตามคอมเมนต์คนดูเนาะว่าให้ไปสุ่มเว็บนั้นเว็บนี้นะครับผมซึ่งอ่าตอนนี้คอมเมนต์นะครับอ่าผมจะขึ้นให้ดู นี่เลยนะครับผมน้องเขาบอกว่าพี่ลองไปเล่นรหัสไอไม่ใช่ ไอ ดี Play ให้หน่อยนะครับผมนะฮะอ่าลองไปเล่น ไอ ดี Play ให้หน่อยว่ามันยังได้ไหมอะไรอย่างนี้ยังเล่นได้หรือเปล่านะครับซึ่งต้องเกริ่นก่อนว่าเว็บ ไอ ดี Play เป็นเว็บแรกแรกๆเลยอ่ะที่พี่อ่าสุ่ม ไอ ดี มามาปล่อยหรือว่ามาแจกคนดูนะครับซึ่งพี่ไม่ได้เล่นมาประมาณเยอะมันนานมากนานมากคนดูตั้งแต่ช่องเก่านะครับอ่ะโอเคนะในเมื่อน้องๆถามพี่ก็จะลองให้ดูนะครับผมได้ไม่ได้อย่าว่ากันนะคนดูนะถ้าได้เดี๋ยวพี่ก็จะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างถ้าได้นะ <laughs> นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแฟนเพจเขาก่อนนะครับผมว่าเขามีแจกมีโค้ดมีอะไรหรือเปล่าปกติเพจเนี้ยไอ้เว็บเนี้ยเราต้องดูเราต้องดูที่เว็บไซต์เขานะว่าเขาอะมีอะไรมาแจกอะไรยังไงต้องติดตามนะต้องติดตามไว้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูนี้สิ อ่ะน้องๆตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า ไอ ดี Play แล้วนะครับผมอ่ะก็ตอนนี้นะครับคนดูอ่ะเขาก็มีอัปเดตอยู่นะสี่วันรหัสยังเหลือในระบบอีกเพียบนะครับผมอ่ะก็มีอัปเดตตลอดนะนะครับอ่ะนี่ไงนะครับผมที่พี่บอกนะครับผมโค้ดฟรีนะเดี๋ยวพี่จะก๊อปไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเผื่อใครอยากลองเล่นนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับผมอ่ะเขาเนี่ยเขาก็เติมมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราเนาะเติมเมื่อสิบเจ็ดมกราอ่า วันที่เดือนนี้เลยนะครับผมเพิ่มไปห้าร้อย ไอ ดี นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันนะครับผมนะฮะใครอยากลองก็ลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมอ่าไปเดี๋ยวลองไปเล่นดูอ่ะผมเข้ามาละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับอ่ะผมสมัครสมาชิกใหม่เลยแล้วกันรหัสเก่าผมจำไม่ได้แล้วนะครับแม่งนานเกินนะครับผมสมัครใหม่เลยมา อ่ะกดสมัครมานะครับผมอ่ะพอเรากดสมัครก็จะมาหน้านี้เนาะเบอร์เนี่ยเราไม่ต้องกรอกเบอร์จริงเราก็ได้นะคนดูถ้าไม่คิดว่าจะเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าคิดว่าจะไม่ลืมนะแต่ผมอะ ผมลืมไง <laughs> ผมใส่มั่วจริงๆอีเมลก็มั่วได้นะครับทุกอย่างในนี้มั่วได้ยกเว้นรหัสผ่านอะ username นะนะครับผมพวกนี้มั่วได้นะครับถ้าไม่ถ้าไม่คิดว่าจะลืมรหัสอะนะโอเคเดี๋ยวผมสร้างเลยเลยกันนะฮะอ่ะคนดูนะครับผมอ่ะตอนนี้สมัครมาแล้วเครดิตเหลือศูนย์นะครับโอเคเราก็จะกลับไปที่เว็บแฟนเพจนะครับหรือว่าด้านล่างก็ได้คนดูด้านล่างเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้คนดูจะได้ไม่ต้องเข้าไปเนาะหรือว่าคลิกมาตรงนี้ก็ได้นะครับผมเขาจะมีให้นะ โอเคนะพอเรามาหน้านี้ปุ๊บนะครับผมอ่ะเราก็จะมา copy ตรงนี้เลยนี่ครับ โอเคดูที่เครดิตยังเหลือไหมนะครับกดเติมโค้ดเลย ปั๊บนะครับผม โอเคได้สี่สิบโค้ดโอ้โหสี่สิบเครดิต โคตรดีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเว็บเนี้ยคืออันดับหนึ่งเลยนะสำหรับใจผมเลยแล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้ว่ามันมันได้ใหม่มันได้ดีมากมันได้ดีมากนะครับผมและแอดมินตอบเร็วสุดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาสี่สิบเครดิตมาหมุนเล่นดีกว่า เฮ้ย ค้างเอ้ยไม่ค้างมาละ มาลุยดีกว่า ปืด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 แต่อะไรนะเฮ้ยไฮไลท์ เกลือ เกลือ โอ้อาหารแต่ว่าที่พี่แนะนำน้องๆก็คือตรงนี้มากกว่านะครับนี่เห็นปะมาจะเขียนว่า อ่าเป็นวงล้อพรีเมียมนะครับตรงนี้นะเป็นวงล้อพรีเมียมนะครับอันนี้คือการันตีแน่นอนน้องๆได้แน่นอนหนึ่ง ไอ ดี นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นผู้ใช้จำนวนมากให้น้องๆรอสามสิบนาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะสมัยก่อนสมัยนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันอาจจะไวแล้วก็ได้นะนะครับผมโอเคไปของรางวัลในวงล้อประมาณนี้นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเครดิตนะครับคนดูหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเครดิตอ๋อผมมีอยู่สามสิบใช่ไหมเติมโค้ดเราเติมเพิ่มอีกร้อยเดียวจริงๆน้องๆเติมเพิ่มอีกแค่เก้าสิบนะแต่พี่ไปหมุนเล่นไงโอเคเดี๋ยวผมไปเติมเครดิตแป๊บหนึ่งเอ้ยเติมโค้ดแป๊บหนึ่งเฮ้ยทุยเติมเครดิตถูกแล้วนะครับผมอ่ะเติมเติมเครดิตตรงนี้โอเคก็เป็นเป็นวอลเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวเอาซองของขวัญมาใส่ก่อนนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเอาซองของขวัญมาใส่กัน อ่ะคนดูตอนนี้ผมได้ทำการเติมมาไปที่เรียบร้อยนะครับผมมาเรามาเล่นอันนี้กันเลยดีกว่านะไปเล่นอันอื่นกลัวไม่ได้นะครับผมเราเอาการันตีเลยดีกว่านะครับผม แต่ว่าเว็บนี้นะครับผมเอ่อเรานะครับผมถ้าเราได้ ไอ ดี เราต้องแคปหน้านะครับผมไปส่งที่แฟนเพจนะจะไม่มี auto เหมือนรหัสเทพนะครับผมรหัสเทพก็จะอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมปะลุยครับ ลุย และ กด อย่าอย่าผู้ใช้จำนวนมากนะ บวก F ไฮไลท์ไฮไลท์ เรียบร้อยคุณผู้ชมถ้าถึงหน้านี้คุณผู้ชมกดแคปครับ อ่ะหน้าผมอาจจะค้างหรือเปล่าอ่ะผมแคปก่อนโอเคปั๊บนี่เลยนะครับหรือแคปตรงนี้ไปนะครับผมนี่เขาจะบอกเลยนี่สมาร์ทคุงสองพันยี่สิบหกนะลูกค้าได้ดีสายไฮไลท์นะครับผมอ่ะแล้วก็แคปไปเลยนะครับผมแล้วก็นี่ทักไปที่แฟนเพจนะเรากดไปที่หน้านี้แล้วก็กดตรงนี้ไปได้เลยนะครับเข้าไปเข้าไปที่หน้าแฟนเพจเพจจริงคนติดตามต้อง สองหมื่น นะคนดูนะกดเข้ามานะครับผมอ่ะแล้วก็ไปพูดคุยกับเขานะแล้วก็ส่งหลักฐานนี่ไม่เกินห้านาทีได้รหัสเล่นแน่นอนรอเขาช่วยเปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ปะเดี๋ยวผมถ้าได้ผมได้ ไอ ดี ปุ๊บเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะคุณผู้ชมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสายไฮไลท์นะขอแค่แบบ เฮ้ยตึงๆแล้วกันวะนะครับคุณดูไปอ่ะน้องๆตอนนี้ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับน้องๆอาจจะเห็นว่าพี่เปลี่ยนทุกอย่างเลยเปลี่ยนชุดโทนไม่เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่า ผมรอเขาตอบนะครับอาจจะดึกไปนะครับเมื่อคืนผมสุ่มอ่าประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอะผมจำไม่ได้ประมาณนั้นนะครับแม่งดึกเขาไม่ตอบนะครับเขามาตอบตอนเช้านะครับน้องๆอ่ะแล้วพี่ก็เพิ่งจะได้คุยกับเขานะครับพี่ก็เพิ่งว่างตอบเหมือนกันนะครับผมนะก็มา ได้มาละนะครับผม <laughs> ว่าไม่นะน้องๆถ้าเกิดว่าน้องๆสุ่มหลังเที่ยงคืนเนี่ยน้องๆอาจเขาอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับผมนะเขาน่าจะหลับกันหมดแล้วแอดมงแอดมินนะครับผมมาได้มาแล้วรหัสขออนุญาตปิดชื่อปิดอะไรนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เป็นการอันนี้นะเผื่อพี่เอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคใครอยากได้ ไอ ดี แบบนี้กดติดตามนะครับผมพี่มีในสต็อกหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมจะจากคลิปที่แล้วเนาะที่ว่าถ้าคนติดตามจุดๆๆครบแล้วก็คนกดไลค์ครบพี่จะแจก ไอ ดี ตึงกว่านี้นะครับผมพี่ว่านะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะ ตัวนี้นะครับผมอ่ะมีหัวขาวโอ้ อุ้ย ทำไมมีแค่เนี้ย <laughs> อุ้ยเน้นหญิงปะน่าจะเน้นหญิงอ่ะหญิงมีชุนหลี่ด้วยอ่ะ มีหน้ากากไฟให้นะครับผู้ชายโอ้นี่ไงใส่ไฮไลท์อุ้ยแต่มีเกงนอนนะทำเป็นเล่นมีเกงนอนมีวาสนานะครับเกงนอนมีเท้าเปล่าปะเออมีตีนเปล่าให้นะครับผมตีนเปล่านะ โอ้โหหน้าตาไฟไม่มีแต่ว่ามีนี้อยู่ โอเคใส่ไฮไลท์แหละนะครับตรงตามตรงตามคอนเซปต์ที่เราสุ่มได้นะครับคุณผู้ชมอุ้ยแต่ว่าราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยได้ขนาดนี้ถือว่าตึงมากแล้วนะ ไม่รู้จะหาอะไรมานั้นอ่ะดูเสื้อดิอุ้ยมีก้ามทองอุ้ยทำเป็นเล่น <laughs> ไม่ธรรมดาละไอดีนี้ไม่ธรรมดาละ สายไฮไลท์ของแท้ นี่อุ้ยมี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 ก้ามทองว่ะ เชี่ยแต่ผมชอบแรงตัวนี้มากเลยนะแม่งใส่เท่ดิ เจ็ดเคอ่ะเดี๋ยวไปดูของผู้หญิงแล้วกัน ผู้หญิงน่าจะตึงอ่ะเนี่ยมีชุดหลีด้วยอ่ะชุดเน้นหญิงแน่เลยอ่ะไอดีเนี้ย คนดูลองคอมเมนต์ดูคุณผู้ชมว่าไอดีเนี้ยประมาณเท่าไหร่ห้าพันถึงปะ ลองลองลองคำนวณดูอ๋อมีตัวนี้ด้วย นะครับโอเคอุ้ยมีหัวกระต่ายนะ หัวกระต่ายแต่ไม่มีกระต่ายม่วงแต่ว่าหัวแพงสุดน่าจะเป็นหัวนี้นะครับผมอ่ะเป็นจิ้งจอกแดงแล้วก็มีชุนหลีด้วย limited ไปแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะหน้ากากของผู้หญิงก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคตามที่เขาปักหมุดไว้ให้แหละ นะครับประมาณนี้ตามีอะไรก็ประมาณนี้เนาะ เสื้อมีแรปเปอร์นะครับผมมีแรปเปอร์มีกระต่ายสักทองมีให้นะครับ ถึงก็ห้า มีกระโปรงแดงนะครับผมนี่กระโปรงแดงมีนะครับเออก็ถือว่า ไอ ดี นี้ ก็คือใส่ไปอ่อยชายในย่านได้อยู่นะ ไอ ดี เนี้ยทำเป็นเล่นไปคนดูเนี่ย เนี่ยโอ้โห ดูดิ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของท่าทางกัน เซอร์ไพรส์ไหมเนี่ยปักธง <laughs> ไม่น่ามีนะปักธงนะครับผมอ่ะประมาณนี้ละกันท่านะครับผมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปดูปืนเจ็ดไหม ขอไปดูปืนเจ็ดหน่อยวะปืนอัพเฮ้ยเราต้องไปดูตรงนี้ดีกว่า ตัวละคร โอ้ยผมเข้าผิดเข้าถูกเนาะคลังอาวุธแล้วก็โปรไฟล์มีปะ อุ้ยมีมีมีปืนเจ็ดสองกระบอกนะครับก็โอเคราคานี้อะโอเคนะครับผมเฮ้ยมีโมชิเอ้ยทำเป็นเล่น โมชิก็บอกเดียวนี่เป็นเป็นพันแล้วนะคนดูโมชิอะ limited นะครับโอ้แสดงว่าทัน Street Fighter นะ ไอ ดี นี้นี่นี่ครับ ของประมาณนี้เลยแล้วก็มี เอ เค เวลเจ็ดแล้วก็มีสกานะเวลเจ็ดนะครับโอเคถือว่าได้เรื่องนะครับประมาณนี้ละกันสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับอ่ะสำหรับน้องๆที่ถามว่า ไอ ดี Play ยังเล่นได้ไหมเล่นได้ปกติก็ติดตามแฟนเพจอะไรเขาไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างรีบไปใส่รีบไปใช้และแนะนำให้เล่นวงล้อการันตีจะได้ไม่เสียใจทีหลังเวลาเกลือนะครับผมนะฮะโอเคประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สมาคมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมดูว่าพี่จะไปสุ่มอะไรต่อนะหรือใครมีเว็บที่อยากให้พี่ลองเล่นคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวพี่ไปลองให้นะครับผมไป